สวัสดีค่ะ Achipitta Story กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้ง ไม่รู้ยังมีใครจำกันได้หรือเปล่าว่าเราเป็นใคร เดี๋ยวลูกกลัวกล้องกลัวกล้อง <laughs> เมื่อก่อน น้องๆน่าจะเคยดูคลิปรายการไอสัตว์ของช่องไอเฮียทีวีเนาะจะเป็นคลิปมาคอที่ถ่ายของร้านเราที่สวนจตุจักรค่ะ คลิปนั้นจะมีมาคอเยอะแยะมากมายเลยมีสาระความรู้ กลับไปย้อนดูได้ แต่ไม่ต้องมาถามนะว่าพี่ต้นใช่คนในคลิปนั้นหรือเปล่าอ่ะ Achipitta เป็นใครมาจากไหน Achipitta เกิดจากนกสองตัวที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราหันมาเลี้ยงนกอย่างจริงจังเลย ชื่ออาชิกับพิต้า แต่สมัยนั้นก็พูดตรงๆว่าการเลี้ยงมันยังไม่ได้กว้างขวางขนาดนี้ค่ะ คุณหมอไม่มีความรู้เอ่ออยากรู้ก็ไป search หาเอาเองอ่ะ ให้ถามใครไม่รู้จะไปถามใครจริงๆ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว น้องเสียชีวิตไปดาวบูโกกันหมดแล้วค่ะ อ่านั่นแหละ ลองไปตามดูคลิปเก่าๆนะ คืออันนั้นแบบดีมากๆเลย คลิปนั้นเป็นคลิปที่รวมมาคอมาให้ดูเยอะที่สุดแล้ววันนั้นเป็นจังหวะพอดีที่มีมาคอเต็มร้านไปหมดเลย ตอนนี้ไม่มีหน้าร้านที่จตุจักรแล้วนะคะ ไม่ต้องตามไปนะ ก็มาพูดถึงลูกป้อนมาคอกันดีกว่า วันนี้ เดี๋ยวนี้เรามีตัวเด็ดให้ดู ตัวที่ทุกคนใฝ่ฝันมาตลอดคือ Hyacinthmacaw ราชาแห่งนกแก้วมาคอนะคะ ค่าตัว ต้องพูดกันแบบเบาๆแล้วกัน เพราะว่าหลายๆคนจะไม่ค่อยอยากให้ที่บ้านรู้ราคา ถ้าใครได้ครอบครอง ก็ประมาณ รถป้ายแดงคันหนึ่งเนาะ อ่า Hyacinthmacaw ทำไมถึงมีราคาสูง โอ้ทำไมมันถึงมีราคาสูง ฉันก็อยากรู้ แต่เป็นนกที่ ได้เลี้ยงแล้วก็ลืมทุกสายพันธุ์ไปเลยในโลก เดี๋ยววันนี้นะคะ มี Hyacinthmacaw ให้ดูตัวเป็นๆ Hyacinthmacaw เป็นนกของความที่สุดละที่สุดจริงๆ มันแพงที่สุด มันสวยที่สุด แล้วมันก็เป็นนกแก้วมาคอตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นนกที่มีขนาดใหญ่จริงๆ คือถ้าในตัวจริงในตัวเต็มวัยเนี่ย หัวใหญ่กว่ากำปั้นเราอีก คือใหญ่มากเลยกำไม่มิด อ่า แล้วก็ Hyacinthmacaw เป็นนกที่มีสีสันโดดเด่นมาก โดดเด่นในที่นี้ไม่ใช่อะไรนะ คือนกตัวไหนเห็นมันก็กลัวแกมันกลัวมืด มืดตื้อๆเลย แล้วก็ตัวใหญ่ เออคนมองว่าน่ารัก แต่ลองเจอดิ ลองนกตัวไหนไม่เคยเจอไฮยาซินนะ เข้าไปเจอตกใจหงายท้องทุกตัว เอง เหมือนกัน ไอ้พวกนกที่ มัน ราคาสูงมีจำนวนน้อยเนี่ยตอนเด็กๆมันเลี้ยงยากมากๆ ก็ไม่ได้ยากขนาดที่เลี้ยงไม่ได้ แต่ว่าต้องเอาใจใส่มากกว่าสายพันธุ์อื่นค่ะ ไม่ใช่แค่แบบป้อนป้อนอาหารป้อนทิ้งป้อนทิ้งไม่สนใจแล้วจะโตก็ไม่มีทาง Hyacinth นี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยจริงๆสำหรับคนที่มีโอกาสได้เลี้ยงลูกนกตอนเด็กๆ เดี๋ยวเรามาแชร์เทคนิคกัน อันไหนที่ต้องระวัง อันไหนที่ต้อง เอ่อใส่ใจเป็นพิเศษ ลูกป้อน Hyacinth macaw นะคะ ที่เราต้องป้อนตั้งแต่แรกเกิดใช่ไหมระบบการย่อยเขาก็จะไม่เหมือนนกตัวอื่น แบบพวกนกกระเพาะใหญ่อะค่ะ มาคอมี Hyacinth มี green wing หรือพวกฟอนพวกอะไรเงี้ย พวกนกกระเพาะใหญ่เนี่ย เราจะต้องระวังเรื่องย่อยเขาดีๆ การป้อนไปจะไม่ใช่แค่ป้อนแล้วนับเวลา แล้วป้อนทับ นับเวลาป้อนทับอย่างนี้ไม่ได้ ก็คือต้องคอยดูด้วยดูความสัมพันธ์ว่า สมมุติเราป้อนเข้าไป ในมื้อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สามชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเขาย่อยหมดไปมากน้อยแค่ไหน ก็คือมันจะป้อนได้ตามที่เขาย่อยได้อะค่ะ อย่าอย่าไปยัดอาหารใส่ลูกนก แล้วก็พวกนกหลอดลมใหญ่ พวกนกตัวใหญ่เนี่ยระวังดีๆเลยนะเรื่องสำลักอาหาร เพราะว่าการสำลักอาหารไม่ใช่แค่การแหย่สายป้อนอาหารหรือ feeding tube เนี่ยที่เราป้อนกันนะแหย่ผิดช่องอันนั้นคือตายคามือแน่นอน แต่ว่าแน่นอนการป้อนเปล่าๆเป็นการป้องกันการแหย่ผิดก็จริง แต่ว่าการสะสมในการสำลักทีละนิดสำลักทีละนิด อันนั้นอะคือ มันสะสมแล้วมันอาจจะไปออกอาการอีกทีตอนนกเป็นหนักแล้วเป็นเยอะแล้ว ซึ่งก็ไม่พ้นการเสียชีวิตเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องระวังดีๆ เรื่องการย่อยอาหาร เรื่องการสำลักอาหารนะคะ ต้องดูดีๆ ดูดีๆสำคัญมากๆ หาว นี่ลูกนก Hyacinth macaw ของเรา ลูกนกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ดูสิขนาดแบบเนี่ยเขาเป็น baby ตัวนี้อายุประมาณแค่ห้าสิบวันยังไม่ถึงสองเดือนดีเลย คือใหญ่แบบใหญ่มากเลยใหญ่ถ้าถ้าเทียบกับฝ่ามือดูสิ ใครอยากเห็น Hyacinth macaw ตัวเป็นๆ ไปที่สวนสัตว์ Hyacinth macaw ในบ้านเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย ที่คนนิยมไปที่สุดก็น่าจะเป็นสวนปาล์มฟาร์มนกที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะสวนนกบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากเลยนะสวนนกขนาดใหญ่ ช่วงนี้เขากำลังรณรงค์ให้เที่ยวภายในประเทศกัน ใครไปได้ก็ไปเลย นกเยอะแยะมากมาย ไปดูกันแล้วก็วันนี้ Achipitta พามารู้จักนกแก้วมาคอว์บางสายพันธุ์กันเนาะไว้ติดตามกันในคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย